วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำเมนูทอดกรอบอร่อยๆเมนูในวันนี้ป้าทำตามหนังสือสูตรเด็ดเมนูทอดจาก
เม
UFM เล่มนี้เลย หนังสือเล่มนี้ป้าได้มาจากกิจกรรมชวนเพื่อนซื้อแป้งทอดกรอบตรา UFM
แป้ง
สาลีอเนกประสงค์ตราว่าวหรือแป้งสาลี UFM ตราบัวแดงชนิดใดชนิดหนึ่งแจกอยู่ในเพจ
เขา
Facebook เข้าครัวกับ UFM ใครอยากได้รีบด่วนๆเลย หนังสือเล่มนี้เขามีเมนูให้เลือกทำตามหลากหลายเมนูวันนี้ป้าหนึ่งขอเลือกทำเมนูค็อกเทลหมูตามหน้านี้เลยจ้าเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยนำหมูสับมา
วัน เตรียม
330 กรัมใส่ลงไปในชามผสม เกลือ 3.3 กรัม พริกไทยป่น 2 กรัม ซีอิ๊วขาว 10 กรัม ไข่ไก่ 50 กรัม ถัดมาป้าจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ UFM ตราว่าวถุงสีฟ้าตัวนี้นะ เขาสามารถใช้ทำได้ทั้งขนมและอาหาร ราคาก็ถูกช่วยลดต้นทุน แป้งว่าวทำได้ทุกอย่าง นำแป้งสาลีอเนกประสงค์ UFM ตราว่าวมา 20 กรัมใส่ลงไป วัตถุดิบตัวถัดมาคือเกล็ดขนมปังชุบทอดตราดาว เกล็ดขนมปังตัวนี้เขาขาวเป็นพิเศษ ทอดแล้วไม่อมน้ำมันด้วยนะ ใช้เกล็ดขนมปังชุบทอดตราดาว 45 กรัม เทลงไปในชามผสม ผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน หาอะไรคลุมแล้วนำไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลา 30 นาที ระหว่างนี้มาดูวัตถุดิบสำหรับคลุกทอดกันนะคะ ตัวแรกป้าจะเตรียมแป้งทอดกรอบตรา UFM ไว้ เทแป้งทอดกรอบตรา UFM ลงไปในภาชนะที่ต้องการ แป้งทอดกรอบวันนี้ป้าจะใช้แบบแห้งๆนะ ไม่ผสมน้ำ แป้งทอดกรอบตรา UFM กรอบนาน texture ดี ไม่ปรุงแต่งรสชาติ ทำให้สามารถนำไปปรับรสชาติเองได้ตามชอบ ใช้ทอดได้ทั้งของคาวและของหวานเลยนะเนี่ย ถ้าใครจะนำไปผสมน้ำเพื่อชุบทอดเมนูต่างๆนะคะ บอกเลยว่าสามารถผสมกับน้ำได้ปริมาณมากขึ้น ชุบทอดได้มากขึ้น ทำให้ขายได้กำไรดีลดต้นทุน นอกจากแป้งทอดกรอบแล้วทาง UFM เขายังมีแป้งสาลีตราว่าว หงขาว บัวแดง แล้วก็พัดโบกด้วยนะคะ UFM เขาเป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะ ผู้บริโภควางใจมายาวนานกว่า 60 ปี คุณภาพทุกถุงวางใจได้ วัตถุดิบตัวถัดมาเตรียมไข่ขาวไว้สำหรับคลุกประมาณ 2 ฟอง เทเกล็ดขนมปังชุบทอดตราดาวใส่ภาชนะที่คลุกสะดวกสะดวกไว้ด้วย ตอนนี้หมูสับป้าแช่เย็นครบ 30 นาทีแล้วนะจ๊ะ แบ่งหมูออกเป็นก้อนแล้วปั้นให้กลม ตอนปั้นให้ชุบมือด้วยน้ำสะอาดให้พอหมาดๆด้วยนะคะ หมูจะได้ไม่ติดมือ หมู 1 สูตรจะสามารถแบ่งออกมาได้ทั้งหมด 20-28 ก้อน แล้วแต่ขนาดหมูที่ต้องการ วันนี้ป้าแบ่งหมูออกเป็น 28 ก้อน แต่ละก้อนหนักประมาณ 15-16 กรัม ทำให้เด็กๆทานเลยไม่อยากทำก้อนใหญ่มาก คลุกหมูที่ปั้นแล้วลงในแป้งทอดกรอบตรา UFM จากนั้นนำไปชุบในไข่ขาวให้ทั่ว สุดท้ายนำไปคลุกกับเกล็ดขนมปังชุบทอดตราดาว เสร็จแล้วมาจับน้องหมูทอดให้เหลืองกรอบกันดีกว่า นำน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อน วันนี้ป้าใช้น้ำมันปาล์ม ถ้าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะน้ำมันร้อนหรือยัง ให้ลองนำตะเกียบไม้จุ่มลงไปในน้ำมันดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามีฟองผุดออกมาจากปลายตะเกียบแบบนี้แปลว่าน้ำมันร้อนแล้วใช้ได้ จับน้องหมูลงทอดด้วยไฟกลางจนเหลืองกรอบทั่วทั้งชิ้น ใช้น้ำมันในการทอดเยอะนิดนึงนะ แล้วในระหว่างที่ทอดเนี่ยให้คอยคนหมูเป็นระยะระยะด้วยเพื่อให้น้องหมูแต่ละชิ้นได้รับความร้อนที่ทั่วถึงและสม่ำเสมอ เมื่อหมูเหลืองกรอบดีแล้วตักขึ้น พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ระหว่างนี้มาเตรียมตัวขนมปังกันนะคะ นำขนมปังแผ่นมาตัดขอบออกทั้ง 4 ด้าน ขนมปัง 1 แผ่นตัดแบ่งออกเป็น 4 ชิ้น นำขนมปังที่ตัดแล้วมาวางผักลงไป วันนี้ป้าใช้เป็นผักไฮโดร แล้วก็มะเขือเทศ นำเชดดาร์ชีสแบบแผ่นมาตัดแบ่ง 4 วางชีสบนผัก สุดท้ายวางน้องหมูก้อนกลมๆที่เราทอดไว้ลงไป ใช้ไม้จิ้มลงไปเป็นคำๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ค็อกเทลหมูของเรา เมนูนี้นอกจากจะทำกินเองที่บ้านได้แล้ว ยังสามารถจัดเป็นอาหารสำหรับเบรก หรือว่าจะจัดเป็นเซตขายก็ได้นะคะ ถ้วยจีบที่ป้าใช้อยู่นี้เป็นเบอร์ 244327W ถ้านำค็อกเทลหมูใส่กล่องขนาด 15 x 15 x 7.6 เซนจะสามารถใส่ได้ 9 ชิ้นพอดีเป๊ะ มาต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบต่อสูตร 175 บาท 67 สตางค์ 1 สูตรป้าทำได้ทั้งหมด 28 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ 6 บาท 28 สตางค์ ต้นทุนในส่วนนี้ยังไม่รวมค่าผักและไม้จิ้มนะ ยังไงอย่าลืมไปร่วมสนุกรับหนังสือสูตรดีๆจาก UFM กันเยอะๆนะจ๊ะ รับรองสูตรอร่อยๆเพียบ